ค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานครบรอบ ยี่สิบ ปี อาคารอนุรักษ์พลังงานเฉลิมพระเกียรติ สู่ปีแห่งคน เครื่องจักร และระบบการจัดการพลังงานอัจฉริยะ เพื่อมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศงานกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรามีการออกบูธของบริษัทเกี่ยวกับด้านการอนุรักษ์พลังงานนะคะ ถึง ยี่สิบเจ็ด บูธด้วยกันนะคะ แล้วเรายังมีการจัดการสัมมนาค่ะถึง สาม หัวข้อนะคะ แล้วก็วันนี้เรายังมีการเปิดให้ชม Display Center เราจะมีทั้งภาคอุตสาหกรรม ภาคอาคารธุรกิจ และภาคบ้านอยู่อาศัยค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินชมงานกันเลยค่ะ มาเลยค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานครบรอบ ยี่สิบ ปี อาคารอนุรักษ์พลังงานเฉลิมพระเกียรติ สู่ปีแห่งคน เครื่องจักร และระบบการจัดการพลังงานอัจฉริยะ เพื่อมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน หรือ Carbon Neutrality ค่ะ ดิฉันกนกทิพย์เจริญรัศมีรับหน้าที่พิธีกรในวันนี้นะคะ ต้อนรับทุกท่านค่ะที่รับชมผ่านทาง Facebook Live ค่ะ ของกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานเช่นกันค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ในลำดับแรกนี้ค่ะ ขอเชิญทุกท่านรับชมวิดีทัศน์ที่นำเสนอภาพรวมของอาคารอนุรักษ์พลังงานเฉลิมพระเกียรติในโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปีนี้นะคะ ขอเชิญรับชมค่ะ
ต้อนรับอันรุ่งโรจน์ของอาคารอนุรักษ์พลังงานเฉลิมพระเกียรติ
ท่านคะขอเสียงปรบมือให้กับวิดีทัศน์ชุดนี้ด้วยนะคะ จาก
เรียนท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ตามแนวคิดผสมผสานการใช้เทคโนโลยีร่วมกับหลักการธรรมชาติ
นะครับ แล้วก็ ท่าน ที่ได้รับรางวัล ความรู้ที่จะไปช่วยดูแลเรื่องพลังงานทดแทน แล้วก็เรื่องการอนุรักษ์พลังงาน สามารถประหยัด ค่าใช้จ่ายด้านพลังงานลงไป เป็นปีเป็นเข้ามาในงานนี้ผมก็ได้มีโอกาสไปชม ผลงานของ ของกรมของเราแล้วก็ผู้บริหาร
ลำดับต่อไปค่ะ บริษัทโอเรียนโตผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานฟีด้าและ โรงงานที่สองค่ะ บริษัท
<laughs> ก็ขอชมเชยนะครับกพบก็ทำงานได้ดีเหมือนเช่นเคยนะฮะเรามีทั้งผู้ที่มาแสดงเทคโนโลยีนะครับผู้ที่มาดูนะครับแล้วก็โชว์ให้ผู้บริหารได้เห็นว่า ศักยภาพของเราเนี่ยสามารถที่จะอบรมนะครับมีห้องอบรมมีศูนย์เทคโนโลยีนะครับแล้วก็มีผลงานนะที่สำคัญแล้วก็ทำให้มีการประหยัดพลังงานเห็นเป็นรูปธรรมนะก็ถือว่าเป็นการจัดงานที่ ผมว่าได้ผลนะครับประสบความสำเร็จก็ก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็แสดงความยินดีด้วยครับ
ค่ะ อยากจะขอสามคำสำหรับอาคารอนุรักษ์พลังงานเฉลิมพระเกียรติอะค่ะ
โอ้โหยากอ่ะ ยากอ่ะตอนนั้นว่ามั่นคงเป็นธรรมยั่งยืนไหมจริงๆเราก็
อะไรค่ะ
เราก็เป็นอย่างนั้นนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เราได้พบกับท่านผู้ตรวจนะคะ ท่านโกมลบัวเกตนะคะ
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติครับแล้วก็ดีใจครับเพราะว่าอาคารแห่งนี้เนี่ยผมเข้ามาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับมาวันนี้มีการใช้งานถึง ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับก็ ถือว่าเป็นอาคารที่เป็นต้นแบบของอาคารอนุรักษ์พลังงานของประเทศไทยนะครับแล้วก็ใช้ในการผลิตบุคลากรด้านพลังงานให้กับประเทศให้กับอาเซียนซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจของกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานนะครับรวมไปถึงทาง น้องๆเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ช่วยกัน พัฒนาบุคลากรด้านพลังงานนะครับก็ผมคิดว่าเป็นทิศทางที่ดีนะครับที่จะให้ บุคลากรของเราและรวมไปถึงบุคคลภายนอกได้เข้ามาดูในอาคารอนุรักษ์พลังงานซึ่งเป็นอาคารถือว่าเป็นอาคารแห่งแรกของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับในเรื่องของการออกแบบให้มีการอนุรักษ์พลังงานตั้งแต่ต้นนะครับขอบคุณครับ
ถ้าขอสามคำท่านผู้ตรวจค่ะ
อ๋อเยี่ยมจริงๆครับ
เยี่ยมจริงๆนะคะ <laughs>
ครับก็ที่นี่เป็นเหมือนบ้านนะครับบ้านที่มีความอบอุ่นนะมีเสาหลักที่แข็งแรง ที่นี่เป็นเหมือนพื้นที่ในการที่จะพัฒนาคนด้านพลังงานซึ่งเราทำมายาวนานมาก ในโอกาสที่ครบรอบ ยี่สิบ ปีขอให้พวกเรา มีพลังที่แข็งแกร่ง ทั้งกำลังกายกำลังใจ ในการที่จะพัฒนาคนด้านพลังงานให้รุ่งเรืองต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ ขอสามคำสำหรับอาคารอนุรักษ์พลังงานเฉลิมพระเกียรติค่ะ
เยี่ยมสุดยอด very good มากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะเราจะ เข้าไปดูนะคะบรรยากาศการเสวนาในช่วงที่หนึ่งกันเลยค่ะเชิญค่ะตามมาเลยค่ะ
และประสบการณ์ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อเสวนาทั้งสิ้น
เรื่องระบบการจัดการพลังงานแบบนี้เนี่ย เอาผลในการทำระบบการจัดการพลังงานก็จะได้แค่เล่มรายงานเล่มหนึ่งนะครับไม่ได้ประโยชน์อะไร แต่กลุ่มหนึ่งที่มีการพัฒนาเรื่อยๆของเรื่องการทำระบบการจัดการพลังงานเนี่ยเขาก็จะพยายามที่จะศึกษาเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องพื้นฐานนะครับถ้าเกิดเราทำพื้นฐานเรื่องของการลดพลังงานการสร้างความมีส่วนร่วมการลดพลังงานให้มันให้มันแน่นเนี่ยเราจะสามารถต่อยอดไปได้
ตัวอาคารที่มีการใช้พลังงานเป็นศูนย์นะครับจริงแล้วมันเป็นเรื่องใหม่นะครับแต่ว่า ก็ได้มีการพูดคุยกันเรื่องนี้มาพอสมควรแล้วเรา
ก่อนก่อนอื่นก็ต้องนิยามของเรื่องการใช้พลังงานสุทธิเป็นศูนย์ของอาคารนะครับมันจะมีค่าการใช้พลังงานอยู่ค่าหนึ่งนะฮะเวลาเราใช้พลังงาน สองร้อยสิบเก้า หน่วยต่อตารางเมตรต่อปี
ก็จะมีต้อง มีมาตรการทั้งภาคบังคับภาคส่งเสริมแล้วก็ภาคสนับสนุน
มีการส่งเสริมค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็จะมีค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็มีเรื่องของเชื้อเพลิงชีวภาพในภาคขนส่ง
ต้องเป็นเกษตรกรภาพสูงก่อน
ช่วงท้ายของการเสวนานะคะเราจะมีการจับรางวัลนะคะ
แล้วค่อยไปเติมด้วยพลังงานทดแทน
มีของรางวัล
เงื่อนไขแรกนะฮะต้องใช้พลังงานต่ำกว่า
มากมายเลยนะคะ
ครับเดี๋ยวทยอยอ่านเลยนะครับ เดี๋ยวให้พิธีกรหญิงของผมนะครับ
ค่ะ
ประกาศรายชื่อผู้ผู้โชคดีนะครับ
ค่ะ ท่านแรกนะคะ
อ่าโอเคเรียนเชิญเลยครับผม
ค่ะเชิญค่ะ รางวัลแห่งความอดทน
เนี้ยก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จในการจัดงานครั้งนี้ แล้วก็ปลื้มใจกับน้องๆทุกคนที่เขาต้องเหนื่อยกับภารกิจตรงจุดเนี้ย เราทำอันเนี้ยเพื่อวันข้างหน้าที่ดีของพลังงานให้มันเกิดความยั่งยืน ถึงเราจะเป็นจุดเล็กๆ แต่ว่าต่อยอดไปจุดที่ใหญ่ มันจะสร้างให้เกิดความมั่นคงทางด้านพลังงานในภาพรวมต่อไป ขอบคุณค่ะ